สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องของกวางตุ้ง จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยค่ะ เรามาที่อุปกรณ์สำคัญในการปลูกกวางตุ้งก่อนนะคะ นั่นก็คือสปริงเกอร์ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูก่อนค่ะว่าสปริงเกอร์คืออะไร สปริงเกอร์นะคะก็คือเทคโนโลยีการรดน้ำทางการเกษตรอย่างหนึ่งค่ะ เป็นการรดน้ำที่ไม่ต้องใช้แรงงานคนและยังประหยัดเวลาด้วยนะคะ สองค่ะ ข้อดีของสปริงเกอร์ และ สาม ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้อเสียของมันนั่นเองค่ะ มากันที่ข้อดีของสปริงเกอร์ค่ะ สปริงเกอร์นะคะ ตั้งเวลารดน้ำได้ค่ะ และสะดวกสบายมากนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลสวนค่ะ รดน้ำได้เป็นวงกว้างนะคะ ประหยัดแรงและประหยัดเวลามีหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ เลือกได้ตามความเหมาะสมหรือความต้องการของเจ้าของสวน รูปแบบและประเภทของการใช้ประหยัดน้ำมากค่ะ เนื่องจากสามารถควบคุมและกำหนดเวลา และก็ปริมาณในการรดน้ำได้ด้วยนะคะ ช่วยทำให้พื้นที่บริเวณของสวนของท่านมีอุณหภูมิเย็น เพิ่มความชื้นในอากาศได้ดีที่สุดเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียถูกไหมคะ ข้อเสียของมันนี่เลย งบประมาณในการติดตั้งนะคะ สูงกว่าระบบน้ำด้วยสายยางปกติค่ะ ข้อที่สองค่ะ ต้องจัดแบ่งพื้นที่และวางตำแหน่งสปริงเกอร์ในการรดน้ำตั้งแต่ขั้นตอนในการออกแบบสวนเลยค่ะ จะทำให้ระบบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ สาม ต้องมีแรงดันน้ำที่เพียงพอเพื่อประสิทธิภาพที่ดีและสมบูรณ์ในการทำงานของระบบสปริงเกอร์ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูรูปภาพหรือว่าการออกแบบระบบน้ำเพื่อการเกษตรการติดตั้งสปริงเกอร์ในสวนผักนะคะ นี่เป็นรูปแบบคร่าวๆที่ไปค้นหาและพยายามจะนำเสนอให้เห็นภาพได้ชัดมากขึ้นค่ะ โดยจะใช้กับผักหรือพืชผักชนิดไหนบ้าง เรามีคำตอบค่ะ หนึ่ง ผักสวนครัว เป็นกลุ่มของพืชล้มลุกที่มีอายุการเก็บเกี่ยวที่สั้นที่สุด มักปลูกตามครัวเรือน หรือปลูกแบบขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าสวนผักขนาดใหญ่เพื่อการค้า โดยมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีผลผลิตตามที่เราต้องการ มักพบเมล็ดพันธุ์นะคะ ออกจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ เยอะมาก ทั้งนี้ไม่รวมผักท้องถิ่นหรือผักป่า พืชสมุนไพรและเครื่องเทศ รวมถึงผลไม้บางชนิด ที่ปัจจุบันอาจมีการพัฒนาและปลูกเพื่อการค้าต่อไปค่ะ ประเภทที่สองค่ะ คือประเภทของผักสมุนไพร ผักสมุนไพรและเครื่องเทศนะคะ เป็นกลุ่มของพืชผักที่สามารถใช้ได้ทั้งการประกอบอาหาร เพื่อให้อาหารเนี่ยมีสีที่สวยงามและมีรสชาติที่อร่อย หรือกลิ่นตามที่เราต้องการค่ะ รวมถึงการเพิ่มสรรพคุณทางยาของอาหารด้วยนะคะ มักเป็นพืชที่ให้กลิ่นแรง มีรสชาติเผ็ดร้อน ส่วนส่วนมากนะคะจะใช้ส่วนผลและหัวและรากมาใช้ประโยชน์ และเป็นพืชในท้องถิ่นที่เราสามารถพบเจอได้ตามตลาดทั่วไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาจำแนกพืชผักแบ่งตามส่วนที่เราเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ว่ากินส่วนไหนหรือว่าส่วนไหนเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างค่ะ มากันที่ประเภทที่หนึ่งค่ะ ประเภทที่เราเนี่ยสามารถกินใบได้ เช่นคะน้าผักชีกะหล่ำปีหรือผักกวางตุ้งนะคะ ทางนี้กินก้านได้ด้วยนะคะ ประเภทที่สองค่ะ ประเภทกินดอก เช่น กะหล่ำดอกหรือดอกผักชนิดต่างๆที่เรานำมารับประทานกันค่ะ สาม ประเภทกินผลหรือฟัก เช่น พริก มะเขือ ฟัก แตงกวา ถั่วฝักยาว เป็นต้นค่ะ สี่ ประเภทกินหัวหรือราก เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม เป็นต้นค่ะ พูดแล้วอยากกินต้มยำมาก ประโยชน์ของปุ๋ย ในที่นี้นะคะ จะบอกถึงประโยชน์และวิธีใส่ปุ๋ยยังไงให้ต้นกวางตุ้งของเราเนี่ยเจริญเจริญยิ่งขึ้นค่ะ เราเนี่ยนะคะควรใส่ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือแอมโมเนียซัลเฟตอัตรา สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เป็นการเร่งเจริญเติบโตให้ใบและก้านของต้นไม้ของเราค่ะ หรือจะใช้สูตร ยี่สิบต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือสูตรใกล้เคียงในอัตรา สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมได้ค่ะ หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จทุกครั้งนะคะ ควรมีการราดน้ำตามทันที อย่าให้ปุ๋ยตกค้างสำหรับการพรวนดินหรือกำจัดวัชพืช ควรให้ระยะแรกพร้อมกับระยะการถอนแยกค่ะ อันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบต้นทุนราคากำไรหรือวัตถุดิบต่างๆที่เราต้องเตรียมค่ะ หนึ่ง ค่าเมล็ดพันธุ์ สองร้อยแปดสิบ บาท ค่าเตรียมดิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ปัจจัยการผลิตค่ะ หนึ่ง ปุ๋ยเคมี หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สอง ปุ๋ยคอก หนึ่งพัน บาท สาม สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท รวมแล้ว ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ทางนี้นะคะ ราคาจะขึ้นลงขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของบ้านเมืองค่ะ ของจะถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับนายกนะคะ ผลผลิตกวางตุ้ง สองพันห้าร้อย บาทต่อกิโลค่ะ ราคาขายเนี่ยขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจค่ะ รวมรายได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ปริมาณผลผลิตนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเราด้วยนะคะ ราคาโดยเฉลี่ยหน้าแปลงการเกษตรนะคะ ทางนี้ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผลผลิตขึ้นอยู่กับการตลาดของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมการนำเสนอเรื่องของกวางตุ้งด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ